กระบะขนคนงานพลิกคว่ำชนต้นไม้ดับ 4 ศพเจ็บระนาวค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ 31 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกคนงาน เกิดอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำชนกับต้นไม้ข้างทาง มีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายราย บนถนนสายห้วยสัตว์ใหญ่ป่าละอูหุบเต่า ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก่อนประสานกู้ชีพงิ้วแดง กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพลับ มูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน กู้ชีพป่าเด็ง รถโรงพยาบาลหัวหินเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งห่างจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติกจ.7 เขาหุบเต่าประมาณ 1 กิโลเมตร พบรถยนต์กระบะตอนครึ่งสีดำ ป้ายทะเบียนบใบไม้บใบไม้ 6595 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรทุกคนงานก่อสร้างมาเต็มคัน ในสภาพพลิกคว่ำชนกับต้นไม้ข้างทาง มีคนงานที่นั่งหลังมากระเด็นออกนอกตัวรถได้รับบาดเจ็บ ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยทั้งหมดรวม 15 ราย เจ้าหน้าที่ได้เร่งนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลหัวหิน ต่อมาผู้บาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา ที่โรงพยาบาลจำนวน 4 รายและได้รับบาดเจ็บ 11 ราย จากการตรวจสอบพบว่าคนขับได้ไปรับคนงานกลับมาจากทำงานที่อำเภอหัวหิน กำลังมุ่งหน้าไปส่งคนงานที่ป่าละอู เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติม ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป